รีเจนซี่ทาทาผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงานดีคอลิเนียมไมบาซินแก้เจ็บคอคุณเจและคุณบริษัทตั้งโซโลครับโอ้โหโดนแล้วครับ โอ้ต้องนับเลยครับนี่ครับ
โดนขวาครับจังหวะบวกกัน โอ้หก เจ็ด นับแปดครับโอ้โหจังหวะบวกครับ
ครับนี่ครับ
ครับ
ของจริงครับที่ก่อเกียรติกรุ๊ปสั่งมาครับแล้วโอ้โหนี่เวลาครับยังเหลือเยอะเลยครับโอ้โหตอนนี้มาเป็นชุดเลยครับประเวศระบบการป้องกันตัวครับต้องระวังเลยครับไม่บวกเลยไม่จำเป็นครับ ดูครับมาเป็นชุดเลยครับนาซาริโอ
ไม่ต้องเกาะนะครับไม่เกาะไม่กอดนะมีโอกาสจะโดนอีกครับ ต้องสติมาแล้วนะครับเพราะว่ามีรอยยิ้มแล้วครับ โอ้โหจังหวะบวกครับเดี๋ยวหลังโฆษณาชมนะครับช็อตนี้ โดนฮุกขวาของ นาซาริโอครับ
โอ้โหนี่มาชุดแล้วครับแต่ว่านี่ครับต้องระวังครับถ้าหากว่าไม่ผ่านนักชกฟิลิปปินส์คนนี้การชิงแชมป์โลกก็จะไม่เกิดขึ้นครับ นี่เป็นนโยบายของก่อเกียรติกรุ๊ปที่ต้องสั่งของจริงมาเจอครับ
แต่ประเวศยังมีประสบการณ์นะครับในการเอาตัวรอด ไม่เหมือนตอนม่านฟ้าในประสบการณ์ยังน้อยครับแต่ดูประเวศมีการดึงจังหวะแล้วก็มีหมัดขู่นะครับดูสังเกตครับไม่ได้ว่า รีบผีผามเข้าแลกหรือบวกนะครับดูครับนี่เขาใช้หมัดยับนะครับทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาเข้าหาเข้ามารัวนะครับเพราะเดี๋ยวจะโดนเราสวนแล้วก็มีหมัดยับกระแทกอยู่
จังหวะที่ประเวศโดนบวกนั้นไม่ทันระวังตัวนะครับเพราะว่าต้นยกเพิ่งเดินออกมาจากมุมครับ
อืมนี่ครับยกนี้ก็คล้ายๆกับยกที่แล้วครับต้นยกโดนก่อนครับแต่ว่าหลังจากครึ่งยกไปแล้วค่อยตามเอาคืน
เริ่มจะฟื้นแล้วนะครับประเวศ แต่ว่าก็ยังไม่ผลีผลามนะครับโดนไปก่อนครับในช่วงต้นยก
ก็ต้อง
นาซาริโอนาซาริโอนั้นก็รู้แล้วครับว่าตอนนี้ประเวศนั้นเริ่มฟื้นแล้วเขาไม่เร่งน็อกแล้วนะครับ
ต้องตามดูนะครับ
หันมารอจังหวะ
ตามดูว่านาซาริโอเมื่อโดนประเวศแล้วนับไม่นับครับ
ครับตอนนี้เบียดนี่ครับจะคอยดักจังหวะสอง โอกาสซ้ายตกแล้วอันตรายเลยครับประเวศ
แล้วก็จังหวะสวนของทางด้านนาซาริโอตอนนี้แต่ดูตอนนี้ก็เป็นเกมตั้งรับแล้วนะครับไม่ได้บุกเข้ามานะครับคอยจังหวะจะสวนขวาครับประเวศเราตอนนี้ก็เรียกว่าเรียกสติคืนมาได้หมดครับ ทำคะแนนคืนนี้ถ้าเดินต่อยไล่ยำดีๆก็ไม่แน่คะแนนอาจจะไม่ใช่สิบแปดนะครับ เอาละครับตอนนี้ครับประเวศมาเป็นชุดแล้ว โอ้โห เริ่มฟื้นครับฟื้นคราวนี้ขู่เลย ดูครับนาซาริโอตอนนี้แต่ยังมีจังหวะจ้องเก่งจะยิงขวาประเวศยิงซ้ายนะครับโอ้โหตอนนี้ครับอ่าดูสัมภาษณ์บอกว่ายังไหวครับทางด้านนาซาริโอบอกต่อยเข้ามาอีกครับ
เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่าสายตาตัวเองนั้นพลาดช้านะครับจังหวะต้นยกที่แล้วยกสามครับบวกกันเนี่ยครับโอ้โหซ้ายเราตก บวกกันพอดีครับเราโดนฮุกขวาครับ แม่ ประเวศร่วงลงไปนับแปดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ฟื้นแล้วก็ที่สี่
ครับขอบคุณทิฟฟี่แผงสีเขียวบริษัทมหาจักรเดเวล็อปเมนต์จำกัดผู้ผลิตจำหน่ายเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟดิวตี้ถ้าหากว่าน็อกได้ก็ ห้าพัน และตัวแทนจำหน่ายเครื่องเสียงลำโพงติดรถยนต์ เจ บี แอล และ Infinity ระบบ High End ถ้าน็อกได้ก็ได้เครื่องเสียงอีก ห้าพัน ครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับ ยกที่แล้วประเวศนั้นโดนนับ แม้ในช่วงก่อนการชกนั้นทางมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดตังคราชาก็ไปตรวจอยู่ที่นวมของนาซาริโอนะครับปรากฏว่าพันสันหมัดนั้นหนาเกินไปครับต้องพันใหม่นะครับก็เป็นแท็กติกของนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับ
ครับก็เหมือนกับ มาการิโต้ครับในสมัยที่ชกปรากฏว่าไปพันใช้ปูนปลาสเตอร์ก็เลยต้องโดนสั่งห้ามไปนานครับ
ตอนนี้ก็ต้องคุมพิเศษนะครับเรื่องการพันมือของ ดับเบิลยู บี ซี นี่จะคุมดูการพันมือทั้งก่อนก่อนชกแล้วก็พอหลังชกก็ต้องถอดให้ผู้แทนดูอีกนะครับเพื่อความชัวร์แล้วก็ความมั่นใจนะครับ
วันนี้มาครบชุดเลยนะครับเอ็ดเวิร์ดตังคราชาครับแล้วก็กรรมการบนเวทีนั้นทาวุฒิปลื้มสำราญนะครับให้คะแนนสามท่านนั้นมณฑลสุริยจันทร์นพรัตน์ศรีเจริญและก็ฟรานซ์มาร์ตี้จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ยกนี้ประเวศครับก็ใจเย็นๆครับแล้วก็ค่อยๆเบียด ยกที่แล้วนั้นเผลอครับช่วงต้นยกเผลอแล้วก็พลาด ยกนี้มาเริ่มเกมใหม่ ดูครับจังหวะสวน
แทงขวาสั้นนะครับแต่ว่าน้ำหนักดีมากครับนาซาริโอ เราต้องไล่นะครับตัดลำตัวให้เขาหนีให้ช้าครับ
นาซาริโอนั้นผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งนะครับจังหวะโดนนี่เขาก็จะประคองเกมนะครับไม่เร่ง รอจังหวะบวกสวยๆนะครับประเวศนั้นต้องคุมให้อยู่นะครับใช้ประสบการณ์ครับวันนี้ต้องใช้แย็บขวาเยอะๆครับและจังหวะที่จะออกขวานั้นโดนก่อนครับเหมือนกับยกที่แล้วครับ พอออกขวาปั๊บก็โดนขวาก่อนทันทีครับเขาถึงก่อน
โอ้โห โอ้โหแกว่งจริงๆครับ
นี่ก็โดนครับโอ้โหนี่ครับต้องประคองก่อนครับแลกไม่ดีครับประเวศ
โอ้ยโดนครับ
เกาะได้ต้องเกาะก่อนครับ
โอ้ยนี่ครับมาเป็นชุดอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้เจอของหนักแล้วครับ
เป็นสองยกติดต่อกันที่ เนี่ยครับจังหวะบวกเนี่ยครับอันตรายมากครับ
เขาเป็นมวยที่บวกหมัดดีนะครับม่านฟ้าก็โดนบวกหลังโดยตรงแบบนี้ครับประเวศต้องใช้ประสบการณ์ความเก๋าช่วยด้วยนะครับแล้วก็หาจังหวะดีๆครับดูครับตอนนี้เขาถอยมาแล้วครับเงยเงื้อขวาเตรียมครับจะสวนประเวศต้องระวังด้วยครับน่าแล้วจังหวะนี้ก้มต่ำแล้วก็กอดไปเลยครับ
สิ่งที่ประเวศต้องระวังเลยก็คือว่าขวาของเขานะครับจังหวะที่เราออกขวาเขาคืนขวามาครับฉะนั้นซ้ายต้องไม่ตกนะครับขาซ้ายนั้นต้องยกทัดหูตลอดนะครับทัดใบหน้าตลอดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโดนอีกครับเอาเลยครับนวดลำตัวแอบดูนาซาริโอเหมือนกับจะผ่อนผ่อนเกมนิดนึง รอให้เราย่ามใจหรือเปล่านะครับ เข้ามุมอับ
เอาละครับเปิดขวาบนและซ้ายลงล่าง
อ่า
หมดยกก่อน
ยกที่แล้วชมภาพช้านะครับนี่แหละครับเขาบวกขวาตรงนะครับ ตอนที่เราโดนนับยกก่อนนั้นฮุกขวาแต่ว่าเมื่อสักครู่ในคะแนนหลังนั้นของเขา
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ฟิลินบรรเทาอาการปวดไพออริตี้เครื่องเสียงติดรถยนต์ แล้วก็โปรแกรมของกอเกียรติกรุ๊ปครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มบัลลังก์โลกที่ดอนสักสุราษฎร์ธานีครับ จะมีไผ่ผารบกอเกียรติยิมมีทองไทยเล็กสธนพินโยแสนเมืองเลยกอเกียรติยิมครับชกรายการเดียวกัน
สี่ยกสี่ยกเราแพ้หนึ่งแต้มนะครับตามกฎของ ดับเบิลยู บี ซี เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับคะแนนแรกครับ เราชนะอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแพ้อยู่สองเสียง ไม่เป็นไรครับยังมีเวลาไล่
ก็แพ้ในยกที่สามนะครับซึ่งโดนนับนะครับอย่างน้อยๆก็ สิบเก้านะครับบางท่านอาจจะให้สิบแปด ดูกันต่อครับน่าสนใจครับประเวศ พยายามจะพลิกเกมกลับมาได้หรือไม่นะครับยังมีเวลาครับค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆอย่าไปหวังน็อกเขานะครับต้องคุมเกมคุมสถานการณ์ให้อยู่นะครับ
ครับตอนนี้
จิตใจนะครับอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญครับ
มาใช้จังหวะฝีมือครับใช้กระแทกยับนำก่อนแต่ว่าดูครับต้องระวังสวนครับมาสวนของ นาริโอจูเนียร์นั้น ต่อยได้แรงต่อยได้เร็วครับ นี่ครับโอ้โหเจออัปเปอร์คัตต้องระวังครับดีว่าไม่ลอดกาด
เราต้องดูเกมยาวของนาซาริโอเลยนะครับเพราะว่านักมวยรายนี้ครับถ้าเขาชกครบสิบสองยกเมื่อไหร่นี่แพ้คะแนนตลอดนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายแผ่วเพราะฉะนั้นประเวศต้องประคองให้ได้คือถ้าเขาชนะเขาชนะน็อกเลยครับ และจังหวะที่แพ้นี่ก็คือแพ้คะแนนไปเลย ก็ถือว่าเป็นต้องดูนะครับดูไปว่าเขาค่อยๆนวดแบบนี้นะครับแหมดูครับเขาจะแผ่วไหมช่วงปลายๆเพราะว่าช่วงเจ็ดยกแปดยกแรกเขาจะแรงครับ
สามกับสี่ที่ประเวศโดนนั้นก็คือโดนจังหวะเขาบวกขวาแล้วก็เป็นซ้ายของประเวศซึ่งเป็นเป็นข้างที่ถนัดนั้นตกทุกทีครับ ฉะนั้นซ้ายตกก็อันตราย
เอาครับโดนแล้วครับหนึ่งสองสามแม่มาเป็นชุดยังเฉยครับนาซาริโอ เอาครับประเวศเริ่มจะทำได้ออกได้ครับ แต่ว่าเข้าทำแล้วต้องไม่ประมาทครับที่สำคัญ
แล้วก็ทางด้านนาซาริโอเขาก็มีการผ่อนสั้นผ่อนยาวได้เหมือนกันนะครับดูครับโอ้โหบวกกันนี่ครับแม่อีกทีหนึ่ง โอ้โหเวทต้องโยกด้วยนะครับจังหวะที่ออกหมัดเนี่ยต้องระวังด้วยครับโอ้โหขวามาอีกแล้ว เพราะว่าของเขาเนี่ยยาวกว่าหรือว่าช่วงชกเนี่ยยาวกว่าเรา
ขวาของนาซาริโอนั้นออกแคบนะครับลักษณะเหมือนเคาะออกมาตรงๆนะครับเคาะออกมาครับ ประเวศนั้นออกขวาก็จริงครับซ้ายด้วยครับกาดต้องไม่ตกเลยนะครับ
แต่ว่าจังหวะหมัดเขาออกมานะเข้าโฟกัสครับ ได้จังหวะได้ระยะ ลูกขยันนั้นอยู่ที่ประเวศครับดึงจังหวะแต่ว่าจังหวะสวนยังไม่โดน นี่ครับต้องระวังครับสายตาต้องดีโอ้ยแรกครับตอนนี้
นะครับ เราโดนขวาอีกแล้วปลายยก ครับที่เป็นช่วงจังหวะที่ประเวศทำได้ครับแต่ว่าพอมาช่วงปลายครับพอเริ่มบวกกันหนักๆดูเลยครับนี่ครับ เจอฮุกขวาอีกครับ
เข้าสู่ยกที่หกครับครึ่งทางครับขอบคุณดีควาลิเนียมไมบาซินแก้เจ็บคอคุณวิชัยเกียรติที่กรรมการผู้จัดการสวนผลิตภัณฑ์ตัวจับตราแปรงสีฟันคู่และผลิตภัณฑ์ยาน้ำอัญชินตราแปรงสีฟันคู่เอวาสมสกัดชนิดเม็ดผสมใบแปะกวยครับ
นาซาริโอนั้นจะรอจังหวะสองนะครับ ประเวศออกซ้ายถ้าหลวมหรือว่ากว้างไปนิดนึงครับโดนขวาทันทีครับน้ำกระจายครับนี่เราต้องแก้ให้ตกนะครับ ทางทีมงานสตาฟเทรนเนอร์นะครับอาจารย์สุเทพนรครครับแล้วก็คุณณัฐกรเปรมปรีครับต้องแก้ขวายังไงครับ พอออกพอออกซ้ายแล้วพลาดแล้วโดนทุกทีครับ
แต่ก็ต้องเปลี่ยนทางนะครับจากหมัดซ้ายที่เป็นข้างถนัดของประเวศอาจจะต้องใช้ขวาครับแต่ว่าซ้ายนั้นต้องแนบคางนะครับ
ตอนนี้เกมก็เริ่มจะผ่อนคลายมานิดครับยกนี้ประเวศเบียดใกล้ๆเบียดติดๆแต่ว่ายังไม่ออกหมัดครับ กล่าวว่าให้ออกแน่นอนครับนี่ครับจิ้มซ้ายครับโอ้โหโดนสะดุ้งเหมือนกันครับนาซาริโอ
จริงๆแล้วประเวศเนี่ยเป็นมวยตั้งรับดักจังหวะสองนะครับแต่วันนี้ต้องมาเดินเพราะว่าทางด้านนาซาริโอเป็นมวยดักจังหวะสองเหมือนกันครับเลยทำให้เข้าไปก็เข้าทางของทางด้านนาซาริโอพอดี
ดูเหมือนว่าแผนจะเปลี่ยนนะครับประเวศเห็นมาเห็นเป้าใหญ่ครับลงมาไล่หน้าท้องชายโครงเพื่อให้การหนีของนาซาริโอนั้นหนีให้ช้าลงครับ
แล้วก็ใช้การเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะต้องใช้การจู่โจมเร็วแล้วก็โยกให้มากขึ้นครับดึงให้พ้นด้วยนะครับจังหวะดึงขวาครับซ้ายดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าขวานั้นน่ากลัวครับ จังหวะโยกเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมก็กระแทกยับขวาเราเร่งเกมครับนี่ครับ แต่ทื่อๆไม่ได้ครับเอาแล้วครับนวดแล้วครับ แต่พอถ้าได้แต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสจะพลิกได้เหมือนกันครับโอ้ยจังหวะนี้ครับระวังศีรษะครับ
ไม่ทราบว่าชนหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่ เอาละครับลูกขยันลูกจำนวนหมัดนั้นเราต้อง รักษามาตรฐานแหละครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าซ้ายต้องไม่ตกนะครับต่อยซ้ายเยอะจังหวะดึงกลับต้องไม่ตก
ตอนนี้เริ่มจะตั้งรับมากขึ้นครับนาซาริโอจังหวะโต้โต้ก็เริ่มจะไม่เข้าเป้าแล้วครับแล้วก็แล้วตามด้วยซ้ายครับ
โอ้สองหมัดนี้น่าจะมีอาการแล้วนะครับนาซาริโอแต่ว่าอาการไม่ออกครับ
เหมือนเหมือนกับว่าเขายอมให้โดนนะครับยอมให้โดนแล้วรอเอาคืนแต่ว่าก็น่าจะเป็นโอกาสดีของประเวศนะครับที่เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ใต้ตาครับใต้ตา ใต้ตาบวมไม่บุบ
นี่ครับรอบวกแบบนี้
โอ้ ไม่เป็นอะไรเลยครับ
เรียกว่าเราลงทุนนะครับลงทุนเพื่อจะต่อยสักหมัดหนึ่งแต่ว่าถ้าเราทำเราไม่ได้ก็เป็นคะแนนเป็นของเราเนื้อๆแหละครับยกนี้เพราะว่าเขานี่ออกหมัดน้อยกว่าเราแน่นอน
อาจจะ ต้องรอจังหวะบ้างนะครับลองดู
ชายกที่แล้วดูนะครับนี่ครับซ้ายตกแล้วเจอขวาอีกครับ
กลับเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับขอบคุณยากระใสเส้นตราหัวเสือแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหาร
ตามกันต่อครับชุดนี้สวยนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็มีฮุกขวานะครับ เริ่มจะสดชื่นมากขึ้นครับประเวศหลังจากที่ซึมไปครับในยกสามและสี่ ขยับเริ่มจะเดินนะครับระวังหมัดขวาโยกมากขึ้นครับหนึ่งสองตัดลำตัวนี่ครับสวยครับลำตัวสลับขึ้นบนแหมแล้วมาเป็นชุดครับ อย่างแหมต้องระวังด้วยนะครับระวังขวาบวกของเขาด้วยครับ
โอ้โห
ทำได้แล้วพอก่อนก็พอครับ
กล้ามากเลยครับนาเซโรนี่เปิดหน้านะครับขวาแนบคางไว้แล้วก็เปิดครึ่งหนึ่งให้ประเวศต่อยครับ
ก็ต้องดูครับถ้าว่านักมวยที่ประสบการณ์ไม่สูงประสบการณ์ไม่พอครับเจอสวนจังหวะสองนั้นไปเลย
ตัวแข็งไหมทางด้านนาซาริโอหน้าทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวดูลำตัวครับ
เน้นเน้นลำตัวเยอะๆน่าจะได้ผลนะครับ ในการตัดกำลัง
ต่อยทรงนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ระวังครับวืดวืดบ่อยๆเนี่ยอาจจะเจอขวาได้ครับนะครับต้องชิงจังหวะแบบนี้นะครับอาศัยเก็บแต้มไปเรื่อยๆจังหวะฉายได้ฉายครับ รอจังหวะนิดนึงดึงให้เขาจังหวะให้เขาเข้ามาบ้างครับ นี่ครับชิงด้วยซ้าย
โอ้โหต้องระวังครับ จะประมาทไปหรือเปล่าครับมือซ้ายนั้นกาดตกต้นๆนั้นโดนครับกาดตกแล้วเจอขวาสวนนับแปดไปแล้ว
ได้ยินทางเทรนเนอร์นะครับนาเซ่บอกว่าอย่าดึงครับดึงไม่ดีครับดึงไม่พ้นเดี๋ยวหล่นครับบังดีกว่าครับยกการ์ดสูง
นั่นเลยครับค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนี่ ก็น่าจะเป็นของเรานะครับไม่จำเป็นต้องหวังน็อกนะครับต่อยเล็มไปอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวนาซาริโอก็หมดไปเองครับ
นี่ครับ นวดนวดไปเรื่อยๆนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายเอาแล้วครับมาดูอัปเปอร์คัต
อ่า แม
โอ้โห
่
แม่ลีลานี่แสดงว่าเขามั่นใจตัวเองครับว่าแรงยังดีอยู่ครับ
มียักษ์ไหล่สายเอวครับอนาซาริโอ
มวยนั้นมีสองอย่างครับหนึ่งเรี่ยวแรงดีหรือว่าหมดแรงแล้วก็
เก็บอาการครับ
เก็บอาการครับอ้าวครับตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับประเวศแต่ว่าอย่าชะล่าใจครับ
ดูแล้วอาจจะเก็บอาการเก่งนะครับมวยเพราะว่าเคยเก็บอาการจากม่านฟ้าในหลงกลมาแล้วนะครับในไฟต์ที่แล้วแล้วก็ฮึดกลับมาก๊อกสองไล่ได้นะครับ
ก็ด้วยวัยที่หนุ่มนะครับ เราจะตามดูครับ ยกนี้ยกที่เจ็ดกำลังจะหมดยก ยังไงก็ของเราแล้วครับยกนี้ถ้าเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้ เอาละครับยกที่เจ็ดนะครับช่องเจ็ดถ่ายทอดสดนะครับจากร่มเก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับหมู่บ้าน มาแอร์พอร์ตนะครับดูครับยกที่แล้วทำได้เยอะทีเดียวครับแต่ว่าอาการนวดลำตัวเล่นเป้าใหญ่ต่อไปไหม
ครับขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีสหกรณ์โคนมราชบุรีหนองโพครับในพระบรมราชูปถัมภ์สิบสามเหรียญรีสอร์ทสิบสามเหรียญทาวเวอร์สิบสามเหรียญแอร์พอร์ตและขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
สิ่งที่
โปรแกรมของก่อเกียรติกรุ๊ปครับอาทิตย์ที่เก้ามกราคมช่วงเที่ยงเศษๆครับมหกรรมมวยไทยโลกมาโชว์เอ็มสถานโลกที่ Impact Arena เมืองทองธานีพบกับมวยไทยโลกนานาชาติห้าคู่ก็จัดร่วมกับในงานไทยไชน่า Industrial Expo สองพันสิบเอ็ด ครับ
เอาละครับประเวศกลับมาชกในเกมรับนะครับ ขยับแล้วก็ให้นาซาริโอนั้นฝ่ายเดินบ้าง นาซาริโอเอาแล้วครับดูเกมรับของเราดูเกมรุกของนาซาริโอบ้างครับนี่ครับหนึ่งสองสวยครับหนึ่งสองสาม กลางเวที
เป็นเกมที่นาซิโร่ตั้งใจเดินแล้วนะครับก็น่าจะมีคำสั่งจากมุมแล้วครับว่าไม่ให้ถอยครับ ไม่ไม่ถอยเจอไม่ถอยก็สนุกครับ
แต่ว่าขวาของนาซาริโอนั้นจะอาสูงตลอดแล้วนะครับ รู้นะครับว่าซ้ายของประเวศนั้นรุนแรงนะครับการขวาจะสูงแล้วก็ป้องกันลำตัวด้วย
ไฟนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแผนครับขวาของประเวศอาจใช้มากขึ้น เพราะว่านาซาริโอจูเนียร์นั้นก็นี่ครับหมัดขวานี่ยกขึ้นสูงและปิดการ์ดป้องกันหมัดซ้ายของประเวศ
ดูแล้วนี่เขาชักจะเริ่มแรงก็จะแผ่วเหมือนกันนะครับเวลาเดินจับมุมนี่จะมีอาการต่อปากให้เห็นนะครับตอนนี้โดนลำตัวไปเยอะด้วยต้องลดการประกันแล้วนะครับประเวศนี่ได้ลำตัวแล้วเป้าใหญ่
โอ้โหนี่ครับขวาเปิดการ์ดและซ้ายจิ้มลำตัวครับ
โดน
ต้องถอยเลยครับ
โดนเยอะๆไม่ยุบก็ให้รู้ไปครับ โอ้ ครับแต่ว่าสำคัญคืออย่าเจอขวาเขาเท่านั้นเองครับ ดูครับแม่ กล้าให้ต่อยถึงขนาดนี้ครับนาซาริโอ โอ้โห เอาละครับขวาสวนไม่โดนก็แล้วไปครับ
แต่ถ้าถ้าชกได้อย่างนี้โอ้โหนี่ครับ
นี่ครับจังหวะนี้
นาซาริโอนี่ทำมาแล้วมาเป็นชุดจริงๆนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเป็นสิบครับประเวศต้องคุมให้อยู่ก่อนครับประเวศ
โอ้ยนี่ครับมาโดนครับประเวศโดนเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้โหโยกครับ
ก่อนได้ต้องก่อครับโยกครับ อาศัยลูกเก่าครับต่อยหน้าไม่ดีครับต่อยไม่ดี
โอ้แล้วนี่ครับมาโดนอีกแล้วครับออกหมัดไม่หยุดครับโอ้โหต้องระวังเลยครับประเวศเปิดการไม่ได้ครับ
ก่อได้ต้องก่อก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับต้องล็อกเลยครับต้องระวังครับการซ้ายตกไม่ได้
โอ้โหจังหวะต่อยของนาซาริโอแล้วเราโดนแล้วเรามีอาการครับ แม่กองเชียร์จะเป็นลมครับแบบนี้
เอาครับ
แม่ข้อเสียของประเวศชอบดึงครับดึงแล้วดึงไม่พ้นครับ ดึงไม่พ้นครับ
โอ้
แม่
กรรมการ ภาวุธเตือนแล้วครับให้ระวังครับก็ทำให้ประเวศฟื้นไปนิดนึงในช่วงปลายยก
โอ้ยนี่ครับดึงครับโอ้โหมาเป็นชุดครับดูครับ
ห้า
โอ้ ห้าคะแนน
ต้องระวังครับยกนี้ ขอบคุณซาซ่าสอดไม้อัตราภูเขาเบนซ์ พี ที ซี ถนนพัฒนาการโอ้โหนี่ครับช่วงต้นยกครับลุยเลยครับนาซาริโอ
แม่แต่ว่า
เอาครับต้องระวังครับการตกไม่ได้
คะแนนแปดยกที่ผ่านมานั้นเรายังนำอยู่นะครับเจ็ดเจ็ดสิบสี่
โอ้ยตอนนี้เอาครับ
เจ็ดหกเจ็ดสิบห้า เจ็ดหกเจ็ดสิบห้าครับ
กัดฟันแล้วครับประเวศ กัดตาขวานเอาครับเบียดติดติดกัดโอ้ซ้าย โดนต่างคนต่างโดนครับต้องดูครับน้ำอดน้ำทน โอ้โหเอาครับซ้ายลำตัวอีกทีครับ
เป็นชุดครับประเวศอัดเข้าไปดูครับยังทำท่าบอกทนได้อาประเวศก็เอาเหมือนกันครับเก๋าพอกันเอาใส่เข้าไปเดินลุยแล้วดูครับเปิดหน้าใส่ลงไหมทางด้านไซโอ
นี่ ต่อยด้วย ต่อยด้วยความแค้นแล้วนะครับประเวศเพราะว่าตาซ้ายจะปิดนะครับ
โอ้ยโดนขวาทำท่าแกว่งเหมือนกันครับนาซาริโอเอาครับยิงซ้ายอีกหมัดแต่ต้องระวังขวาครับ
โอ้โห
โอ้โหใครดีใครอยู่เลยครับเอาครับพอถึงคิวเขาก็มาเป็นชุดเหมือนกัน
ล่า
ผลัดกันครับผลัดกันต้นยกนั้น
หนักหมัดแล้วเหมือนกันครับนาซาริโออาครับโดนหนึ่งสอง แต่ว่านี่ครับโอ้โหโดนขวาตัดลำตัวประเวศโอ้โหมองที่
นัวนะครับหลุดออกมาครับ
อืม นาซาริโอได้ตั้งรับดูครับแย่ไปแล้ว นี่เปิดลำตัวด้วย
ช่วงปลายยกครับ สิบวินาทีสุดท้ายครับของยกนี้ เรียกไปครับนี่ครับมาอีกแล้วครับยิงซ้ายขึ้นบน
โอ้โห